ลมก็ลมแห้งเนาะครับ มันเป็นพายุฝนเข้าเนาะครับเนาะ ครับความงามหม้องนี้ก็ สุดยอดคือกันเนาะครับ ภาพอาจสิบ่นิ่งปานใดเนาะครับเนาะเพราะก็ต้อง เวลาย่างก็ต้องระวัง เพราะว่าผมก็บ่มีอุปกรณ์เสริมอิหยังจักอย่างเนาะครับเป็นมือถือซื่อ หม้องนี้เพิ่นเอิ้นวิวลังกาเนาะครับวิวลังกาถ้าเราแนมไปพู้นมันก็สิเห็นภูลังกา เห็นภูลังกา ยามมื้อแลงครูบาอาจารย์ หลังจากเพิ่นทำธุระเสร็จ ข้างล่างเนาะครับแต่กี้สิอาบน้ำสรงน้ำอยู่ข้างล่าง ตอนตอนเย็นพากันลงไปอาบน้ำอยู่ข้างล่างเนาะครับก็สิพากันขึ้นมา ขึ้นมาก็สิมานั่งพักกันอยู่นี่ สนทนาธรรมกันอยู่นี่ครับครูบาอาจารย์ต่างๆที่ผมก็จำได้อยู่มีครูบาอาจารย์หลายองค์อยู่ครับแต่ว่าก็ บ่กล้าเอ่ยเพิ่นดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็ห่างเหินจากเพิ่นมาหลายปีเนาะครับเนาะ ครับฟ้ากำลังไหลรึนๆมา หลังจากเพิ่นมานั่ง สนทนาธรรม อยู่วิลังกาแล้วเป็นเวลาสมควรเพิ่นก็พากันแยกย้ายกันออกไปบำเพ็ญ ภาวนา กุฏไผกุฏมันหรือหม้องตาม ถนัดล่ะครับผู้ใด องค์ใดเพิ่นมัก โดดเดี่ยวเพิ่นก็ไปผู้เดียว ไปหม้องอาจสิท้าทายแหน่จักหน่อยนะครับมันเป็นถ้ำเป็นเหวเป็นอิหยัง ที่มองเห็นอยู่ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้าน คำแคนพัฒนากับนาคำแคนเนาะครับสองหมู่บ้านแต่กี้ก็เป็นบ้าน คำแคนพัฒนานะครับ ครับเรื่องที่มีส่ำนี้แหละครับ มีแต่ ความความแปลกใจของผมนะครับ เพิ่นคือไปไวแท้นะ มันก็มีส่ำนี้ล่ะเรื่องราวมันก็ได้ ผมแปลกใจแต่ว่าก็เรื่องมันก็มีหลายเรื่องที่ผมสิเล่าเลยนะครับ มีหลายเรื่อง อันที่แปลกใจตอนนี้ อีกหลายเรื่องครับที่ผมสิเล่ามีแต่ความ เหลือเชื่อหรือความเชื่อเฉพาะบุคคลทั้งนั้นล่ะครับ นี่ก็เป็นกุฏิเก่าเพิ่นเนาะครับ กุฏิเก่าของหลวงปู่แต่สมัยตะกี้ ผมเป็นพระขาวนะครับ หลังจาก หลวงปู่เพิ่นไปอยู่ ศาลาใหญ่ชั้นห้าแล้วก็ ต่อมาก็สิเป็นหลวงปู่สอนเนาะครับหลวงปู่สอนเพิ่นก็สิได้ มาพักอยู่กุฏินี่แหละครับ พักอยู่กุฏินี้ อันนี้ก็ ทางลงไป ต้มน้ำร้อนหม้องทำน้ำร้อนครับ แต่มีพระขาวน้อย ผู้หนึ่งนะครับ ที่ คอยต้มน้ำร้อน ถวายครูบาอาจารย์อยู่นี่ก็ กับผมนี่แหละครับ สมัยตะกี้เนาะครับเนาะก็มีผมเป็นพระขาวน้อยผู้เดียว มาอยู่ในโรง ต้ม ต้มน้ำร้อน ถึงเวลาผมก็สิ นำน้ำร้อนไปถวายหลวงปู่ ทุกมื้อนะครับ เคยปฏิบัติมาทุกมื้อ ต้มน้ำร้อน ถวายครับร้อนน้ำชา กาแฟ ครับแต่กี้ก็จะเป็นโรงต้มน้ำร้อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิ เป็น เก็บรูปเหมือน ครูบาอาจารย์ ก็มีหลายองค์นะครับ ครูบาอาจารย์ ครับทางลงอาจสิมื่น ก็สิชันต้องถึงฝนตกมันก็อาจจะลื่นไปเนาะครับก็ต้องระวังเวลาย่างเนาะครับเนาะ ปวดขากิ้วๆพู้นเดะครับเวลาลง ผู้ที่มีอายุแหน่จักหน่อย ก็สิ อาจสิปวดขาแต่ตอน กว่าตอนขึ้นเนาะครับเนาะ ครับที่เห็นอยู่พุ่นก็เป็น ภูทอกใหญ่นะครับแต่อะไรอาจอาจสิอาจสิเบิ่งบ่ชัดนะครับ เพราะว่า มีต้นไม้ใหญ่บังอยู่ ภูทอกใหญ่ หรือภูแจ่มจำรัสเนาะครับ